บางคนนะคะอาจจะยังไม่ทราบว่าโลกร้อนไม่ได้มาจากควันรถยนต์หรือโรงงานเท่านั้น แต่อุตสาหกรรมการเกษตรแบบไม่ยั่งยืน มีส่วนช่วยให้เกิดภาวะโลกร้อนได้ด้วยค่ะ
เรื่องนี้นี่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าหลายๆคนน่ะน่าจะยังไม่เคยคิดถึงมุมนี้มาก่อน
ใช่แล้วค่ะ และพี่ภพรู้ไหมคะว่าน้องวัวที่ยืนกินหญ้าตีหน้ามึนๆอยู่เนี่ยมีส่วนที่ทำให้สภาพอากาศแปรปรวนได้ แต่อย่าเพิ่งรีบไล่น้องวัวไปนะคะ เพราะวันนี้อีฟจะเล่าว่าถ้าเราปรับปรุงกระบวนการเพาะปลูกจะช่วยให้โลกน่าอยู่ขึ้นยังไงค่ะ
อยากจะรู้แล้วล่ะครับว่าต้องทำยังไง
เนื้อหาในวันนี้นะคะยังคงบันเทิงแล้วก็น่ารู้ไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะคนที่สนใจเรื่องของการเกษตรและภาวะโลกร้อนไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับสาระน่ารู้ที่สนุกและฟังเพลินๆกับ Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ เรื่องราวที่น่าสนใจรอบตัวเทคโนโลยีพลังงานและนวัตกรรม
ช่วงนี้ไม่รู้อีเป็นเหมือนกันบ้างไหมครับ รู้สึกว่ามันสุกมากๆเลยครับ
อ๋อใช่ๆค่ะพี่ภพมีความสุขค่ะเพราะว่าช่วงนี้ดูซีรีส์เกาหลี
ไม่ใช่สุกแบบนั้นครับอีฟมันคือแบบสุกแบบร้อนจะสุกอะครับ
อ๋อ <laughs> อันนั้นน่าจะเกิดจากภาวะโลกร้อนแล้วนะคะพี่ภพ
ใช่ พอพูดว่าโลกร้อนเนี่ยครับผม ภาพควันจากโรงงานรถยนต์เนี่ยลอยขึ้นมาในหัวผมเลยครับ
แต่พี่ภพเชื่อไหมคะว่าโลกร้อนเนี่ยไม่ได้มาจากเรื่องพวกนั้นอย่างเดียวนะ เรื่องของการทำการเกษตรก็สามารถเกิดโลกร้อนได้เหมือนกันค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่เอ๊ะ เรื่องการเกษตรมันเป็นเรื่องธรรมชาติ โดยเฉพาะเรื่องการเกษตรแบบไม่ยั่งยืน มันจะมาเกี่ยวกับเรื่องโลกร้อนได้ยังไงอะครับ
หลายคนคงจะทราบกันนะคะว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยหรือภาวะเรือนกระจกเกิดจากก๊าซเรือนกระจกอย่างเช่นพวกคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงมีเทนหรือไนตรัสออกไซด์ไปรวมตัวกันอยู่บนชั้นบรรยากาศแล้วคอยดูดซับเอาความร้อนจากดวงอาทิตย์ให้วนเวียนอยู่ในโลกไม่ไปไหนแถมพอก๊าซเหล่านี้เนี่ยมีการสะสมกันมากขึ้นความร้อนก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะจนโลกเนี่ยไม่ต่างอะไรจากเตาอบเลยล่ะค่ะพี่ภพ
โอ้โฮถ้าปล่อยไว้แบบนี้นะครับ คงจะสุกกันจริงๆแน่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งการเกษตรนะคะพออุตสาหกรรมในโลกเนี่ยเราเริ่มมีการโตขึ้นเรื่อยๆ ความต้องการเรื่องของเนื้อสัตว์เอยพืชผักต่างๆบนโลกก็เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ลองคิดเล่นนะคะ แต่ก่อนเนาะโลกเราเนี่ยเคยมีคนอยู่ ห้า ล้านคนสมัย แปดพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช ตอนนี้เรามีคนมากกว่า แปดพัน ล้านคนค่ะพี่ภพ การเกษตรก็เลยเปลี่ยนไปเยอะมากๆ ซึ่งพอเวลาผ่านไปก็ต้องมีการปลูกพืชปลูกผักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรองรับกับความต้องการของมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ แล้วพอทำการเกษตรแบบนี้เยอะขึ้นนะคะ เรื่องของการปล่อยก๊าซระหว่างกระบวนการผลิตก็ทำให้โลกร้อนมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ
แต่การเกษตรแบบที่ว่าก็ไม่ได้มีโรงงานที่ปล่อยควันนี่ครับ
จริงๆลำพังแค่การเกษตรนะคะ ปกติก็มีการสร้างก๊าซโดยที่ไม่รู้ตัวมาตลอดค่ะพี่ภพ เอาง่ายๆเนาะ อย่างเช่นน้องวัวเนี่ยที่อยู่ในฟาร์มส่วนใหญ่เนี่ยเลี้ยงกันแค่วัวตัวเดียวนะ เขาสามารถผลิตก๊าซมีเทนจากการเลอหรือผายลมถึงปีละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเลยค่ะ
โอ้โฮถ้าฟาร์มหนึ่งเลี้ยงกันสักพันตัวเนี่ยครับ จะได้ก๊าซมีเทนเยอะเลยใช่ไหมครับ
แล้วไม่ใช่แค่น้องวัวด้วยนะคะ สัตว์อื่นๆในฟาร์มพวกแกะกับแพะเขาก็ผลิตก๊าซมีเทนที่มีส่วนให้โลกร้อนด้วยเช่นกันค่ะ
แล้วทำไมวัวแกะแพะเนี่ยถึงผลิตก๊าซมีเทนเยอะล่ะครับ
แล้วเพื่อนๆพอเดาออกไหมคะว่าเพราะอะไร สาเหตุก็คือเขาเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องเหมือนกันนะคะ ลักษณะการเคี้ยวเนี่ยเวลาที่เขาเคี้ยวช้าๆเอื่อยๆทำให้ร่างกายของพวกเขาเนี่ยผลิตก๊าซมีเทนออกมาเยอะกว่าสัตว์ประเภทอื่นๆค่ะพี่ภพ
เอาเข้าจริงนะครับพบว่าคงไม่ใช่อยู่ที่วิธีการทำการเกษตรอย่างเดียวหรอกอาจจะอยู่ที่การที่เราอะลดการกินเนื้อวัวเนื้อสัตว์ลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยลดการผลิตก๊าซมีเทนได้แหละ
ถ้าทำได้เช่นนั้นก็เยี่ยมเลยค่ะพี่ภพแต่จริงๆแล้วเนี่ยความต้องการเนื้อสัตว์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรก็เป็นไปตามความต้องการของโลกนะคะแถมต่อให้ลดปริมาณก๊าซมีเทนจากการลดปริมาณการเลี้ยงสัตว์ลงไปได้ก็ยังมีเรื่องอื่นๆอยู่ดีเช่นเรื่องที่เกิดจากการเกษตรแบบไม่ยั่งยืนค่ะ
การเกษตรแบบนั้นนะครับมันเป็นยังไงครับผม
ก็มีทั้งการบุกรุกผืนป่า การปลูกพืชเชิงเดี่ยว ไปจนถึงการใช้สารเคมีที่มากเกินไปเลยค่ะ หรือนอกจากนี้แล้วนะคะ พอมันเกิดวัสดุเหลือใช้ เราก็มีการเผาทิ้งเนาะ แล้วก็น่าเหนื่อยใจมากๆเลย คือบางที่เนี่ยเขาเผาพืชเก่าในแปลงทิ้งไปเพื่อปลูกพืชใหม่แทนเนี่ยแหละค่ะพี่ภพ
ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่างในบ้านเรานะคะ บางประเทศแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลือกที่จะเผาพื้นที่ทางการเกษตรก่อนปลูกพืชชุดใหม่ ซึ่งมันง่ายกว่าการถอนหรือว่าเคลียร์พื้นที่แบบอื่นๆเนาะเขาก็เลือกที่จะใช้แบบนี้เพราะว่ายอมใช้ต้นทุนที่ต่ำกว่าค่ะ หรือว่าวิธีการเผาไร่อ้อยเอยข้าวโพดเอยก็สร้างความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมเยอะมากเหมือนกันเลย
แล้วอย่างเรื่องทำลายธรรมชาติเนี่ยครับพวกยาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยเร่งโตที่ทำให้ผลผลิตมันเติบโตได้เยอะๆเนี่ยครับก็มีส่วนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่หลายๆประเทศเนี่ยเขาเริ่มทยอยเลิกใช้ยาฆ่าแมลงกันแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ภพและเพื่อนๆจะเดาถูกไหมว่าประเทศไหนเป็นประเทศแรกที่เริ่มจะยกเลิกก่อนเพื่อนเลย
อืมผมขอเดาต้องเป็นอันนี้แน่เลยสหรัฐอเมริกาครับ
ใช่แล้วค่ะสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมของสหรัฐอเมริกานะคะเขาเสนอให้ยกเลิกการใช้ยาฆ่าแมลงตอนปี สองพันสิบห้า เพราะเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วหลังจากนั้นนะคะสหรัฐกับหลายๆประเทศเขาก็เริ่มทยอยใช้ยาฆ่าแมลงน้อยลงค่ะ
แล้วจะมีวิธีไหนอีกไหมครับที่เราจะทำให้การทำการเกษตรเนี่ยทั้งดีต่อใจแล้วก็ดีต่อธรรมชาติไปพร้อมๆกันครับ
ทำได้หลายแบบเลยค่ะพี่ภพอย่างเช่นพวกฟาร์มคาร์บอนหรือ carbon farming นะคะเขาก็จะดึงเอาพวกก๊าซจากน้องวัวหรือเครื่องจักรต่างๆในฟาร์มเนี่ยมาใช้ซ้ำผ่านการปลูกพืชคลุมดินหรือปลูกพืชหมุนเวียนแล้วก็รวมถึงลดการไถพรวนดินคู่ไปกับการใช้ปุ๋ยจากธรรมชาติด้วยค่ะโดยประเทศที่มีฟาร์มคาร์บอนเนี่ยนะคะเขามีตั้งแต่ออสเตรเลียเริ่มมาตั้งแต่คศสองพันสิบเอ็ดส่วนยุโรปก็มีที่ฝรั่งเศสเยอรมันรวมถึงประเทศสมาชิก อี ยู อีกหลายประเทศเลยค่ะพี่ภพนอกจากนี้แล้วนะคะการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกหรือปลูกพืชแบบไม่ใช้ดินแต่ใช้น้ำที่มีธาตุอาหารของพืชแบบนี้เนี่ยพี่ภพหรือเพื่อนๆนะคะก็สามารถทำได้ที่บ้านเลยคือนอกจากจะทำง่ายแล้วเนาะก็ยังประหยัดแล้วก็ไม่กวนสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเร่งโตนะคะแล้วก็ไม่เกิดก๊าซเรือนกระจกในระหว่างการปลูกอีกด้วยโดยประเทศนะคะที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยในการทำฟาร์มไฮโดรโปนิกก็คืออินเดียค่ะเขาสามารถปลูกได้ในพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วก็ปลูกได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกของมะเขือเทศเอยแตงกวาเอยหรือแม้แต่พริกไทยแถมเกษตรกรก็ทำฟาร์มแบบนี้ในอินเดียเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะพี่ภพของไทยเรานะคะก็มีการปลูกกันอย่างจริงจังเลยที่กรุงเทพชลบุรีนครปฐมนนทบุรีและอีกหลายๆจังหวัดจนถึงกับมีศูนย์ฝึกอบรมการทำฟาร์มและสมาคมไฮโดรโปนิกแห่งประเทศไทยกันขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วถ้าเราอยากปลูกพืชให้ได้เยอะๆผลผลิตมากๆเนี่ยครับเราก็สามารถปลูกพืชแนวตั้งได้ด้วยใช่ปะ
ใช่แล้วค่ะพี่ภพการปลูกพืชแนวตั้งหรือ vertical farm นะคะเราเนี่ยจะปลูกพืชทำเป็นแบบชั้นๆแบบเหมือนชั้นหนังสือเลยแล้วก็ปลูกในโรงเรือนที่มีหลังคาโปร่งแสงนอกจากจะประหยัดพื้นที่และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะยังช่วยให้ได้ผลผลิตมากๆจนพอกับความต้องการของผู้คนอีกด้วยค่ะตอนนี้นะคะก็มีหลายประเทศที่ทำ vertical farm ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือปากีสถานรวมถึงประเทศในทวีปแอฟริกาอย่างเช่นเคนยาแล้วก็ไนจีเรียด้วย
แล้วในบ้านเราล่ะครับมีใครบ้างครับที่มีการส่งเสริมการทำเกษตรที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมแบบจริงจังบ้างครับ
ก็มีโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มของกลุ่มปตทที่เป็นโครงการช่วยพัฒนากระบวนการผลิตและเพาะปลูกทางการเกษตรค่ะพี่ภพซึ่งเขานะคะจะพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรผ่านการดำเนินงานรูปแบบ Smart Farming โดยใช้ศักยภาพและความเชี่ยวชาญของกลุ่มปตทเช่นผ้าใบคลุมโรงเรือนและโรงเรือนระบบ ไอ โอ ที โซลาร์เซลล์สูบน้ำโดรนเพื่อการเกษตรปุ๋ยจุลินทรีย์ไบโอบูสเตอร์ธาตุอาหารเสริมนาโนซิงค์ออกไซด์และอีกหลายอย่างเลยค่ะทั้งหมดนี้ก็เพื่อการส่งเสริมเกษตรกรรมวิถีใหม่ให้มีการผลิตที่ดี มีคุณภาพ ลดต้นทุนการเพาะปลูก และใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนเหมาะสมด้วยค่ะ ทำให้เกิดความสมดุลของระบบนิเวศยังคงอยู่ รวมถึงมีผลผลิตเพียงพอต่อการพึ่งพาตนเองทางเศรษฐกิจและความจำเป็นพื้นฐาน ซึ่งมีกว่า สี่สิบห้า พื้นที่จาก ยี่สิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศ ร่วมขับเคลื่อนกับปตทค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของรางวัลลูกโลกสีเขียวอีกด้วยนะ โดยรางวัลลูกโลกสีเขียวนะครับเขาจะให้รางวัลกับชุมชนที่ดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้เนี่ยถ้าชุมชนไหนที่เคยได้รับรางวัลแล้วนะแล้วยังคงดูแลทรัพยากรธรรมชาติอย่างต่อเนื่องเขาก็จะมีรางวัลประเภทความยั่งยืนให้ด้วยครับแล้วรางวัลลูกโลกสีเขียวนะครับเขาให้รางวัลมานานถึง ยี่สิบห้า ปีเลยนะรวมกว่า แปดร้อย รางวัลเลยล่ะครับและปัจจุบันมีหลายพื้นที่ที่ยังเกาะเกี่ยวเป็นเครือข่ายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันอยู่นะครับจากการอนุรักษ์ดูแลอย่างต่อเนื่องเลยทำให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนได้มากเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าชุมชนและการท่องเที่ยวชุมชนนะครับเช่นชุมชนบ้านน้ำราดจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเปิดให้นักท่องเที่ยวพายเรือชมธรรมชาติของป่าพุครับผมชุมชนบ้านยางงอยครับจังหวัดนครพนมมีผลิตภัณฑ์ปลาแปรรูปเพราะเขาเป็นแหล่งส่งออกปลาน้ำจืดที่สำคัญของลุ่มน้ำสงครามครับส่วนชุมชนบ้านไหนหนังนะครับจังหวัดกระบี่เขาอะส่งเสริมให้คนในชุมชนเลี้ยงผึ้งเพื่อนำผึ้งไปแปรรูปเป็นสินค้าสร้างรายได้กลับคืนมาครับนี่เป็นแค่ตัวอย่างของชุมชนนะครับจริงๆมีอีกเยอะเลยล่ะครับดูเหมือนว่าการทำการเกษตรยุคใหม่นะครับน่าจะช่วยแก้ปัญหาโลกร้อนได้ง่ายและเร็วกว่าการที่เราอ่ะไปขอให้เขาลดทานอาหารจากการเกษตรลงเนาะ
ใช่แล้วค่ะพี่ภพแล้วอีฟนะคะคิดว่าต่อไปมนุษย์เราน่าจะคิดเรื่องการเกษตรทางเลือกได้เพิ่มเติมขึ้นอีกซึ่งนอกจากจะให้เรานะคะมีอาหารดีๆทานแล้ว ยังไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับโลกด้วยด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับผม แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีวิธีการทำการเกษตรทางเลือกแบบไหนที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย ลองมาแชร์มาคอมเมนต์กันได้เลยเนาะ
แน่นอนว่าเรายังมีสาระความรู้ที่ฟังได้สบายๆและสนุก เพื่อนๆที่สนใจอย่าลืมติดตามตอนต่อไปของ Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ สามารถติดตามได้ทั้ง YouTubePTTPLC และทาง Podcast ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย